อย่าเข้ามานะ แก ชาเขียวแก้วหนึ่ง
ได้ดิ ไปนั่งรอก่อนเลย นี่ แกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีคนสะกดรอยตามฉันนะแก
ฮะ
คุณอุ้มครับ มีคนฝากของมาให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่แฟนแกดีอ่ะมีฝากของมาให้ด้วยฉันอยากมีแฟนแบบนี้บ้างอ่ะ
ฮัลโหลพี่ พี่จะทำอะไรเนี่ย พี่จะเซอร์ไพรส์หนูใช่ไหม
ทำอะไรเหรอ นี่พี่ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่เลย พอดีเมื่อวานไม่มีสัญญาณเลยไม่ได้บอกอ่ะ
โอเค โอเคพี่ งั้นแค่นี้ก่อนนะ อย่าเข้ามานะ ต้องการอะไรอะ
ไม่ต้องกลัวป้านะ ป้าไม่ทำร้ายหนูหรอก ป้าแค่อยากมาเยี่ยมลูกสาวป้าแค่นั้นแหละ
ลูกสาวป้า หนูไม่รู้จัก แล้วหนูก็ไม่รู้จักป้าด้วย
ชื่อปรารถนา ลูกสาวป้าเอง พ่อหนุ่ม
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับป้า
จะฝากของเนี่ยให้คนชื่ออุ้มหน่อยจ้ะ
ได้ครับ
ลูกสาวป้า เป็นคนบริจาคหัวใจให้หนูเหรอคะ
ใช่จ้ะ วันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวป้า ป้าแค่อยากมาเห็นหน้าหนู ก็เปรียบเสมือน ป้าได้เห็นหน้าลูกสาวป้าแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะลูก
แม่ กินข้าวกับหนูก่อนสิ
กินเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะแม่
กินเยอะๆนะคะแม่
ให้หายไวนะ